ช่างต้นทาทาชลบุรี
อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ รับเข้าอีกหนึ่งเคสทาทาดีเซลเครื่อง สองจุดสอง ความเร็วตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ นะตัวนี้จะเป็นตัว วี สอง เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถวิ่งวิ่งมาแล้วมันดับไปเฉยๆ อ่านี่เพิ่งยกมานะฮะ อ่ะสตาร์ทเครื่องก่อน อ๋อ แคมไม่หมุนนะสายพานขาด สายพานขาดข้ามร่อง
น่าจะเทียมนะเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะว่า อ่าความเสียหายมีอะไรบ้างนะฮะ มาดูเปิดฝาครอบ timing ดูนะก็คือหลักๆเลยดูนะ อ่าลูกรอกเป็นลูกพลาสติกนะรุ่นแรกเลยนะ รุ่นแรกพลาสติก มันต้องเปลี่ยนเป็นลูกเหล็กนะลูกเนี้ยลูกรอกตัวตามเป็นลูกเหล็ก อ่า สายพาน timing ก็คือลูกหลักๆเลยลูกรอกกระเด็นนะ อ่าจะเปลี่ยนชุดสายพาน timing ครับเปิดดูกระเดื่องหักกี่ตัว อ่า ถอดดูยกแคมขึ้นมาดูดูกระเดื่องวาล์วนะว่าหักกี่ตัว อ่าอันนี้ก็จะหักอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะ กระเดื่องวาล์วใช้ทั้งหมดสิบหกตัว อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ที่หักนะเม็ดลูกปืนเข็มอยู่ในเบ้าอยู่นะอ่าอยู่ครบหมดแล้วก็อ่าอันที่ดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวหักไปห้านะต้องเปลี่ยนกระเดื่องห้าตัว แล้วก็ ที่จะเปลี่ยนนะก็คือ กระเดื่องวาล์วไฮดรอลิกนะห้าตัวเบิกใหม่นะครับ สายพาน timing สายพานแอร์ไดชาร์จนะ ลูกรอกตัวตั้งตัวตามปั๊มน้ำยางฝาครอบวาล์ว อ่ะประมาณนี้เซตนี้ เปลี่ยนปลั๊กหัวฉีดนะ สูบหนึ่ง หนึ่งตัว อ่าสองสามก็แตกนะ แต่ดูเปลี่ยนสูบหนึ่งก่อน หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะอันนี้เบื้องต้นเลยก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทดูก่อนนะว่าหัวฉีดเบลอร์ไหมนะหลักๆเลยเวลาเปลี่ยน timing เปลี่ยนกระเดื่องนะหัวฉีดชอบเบลอร์นะสตาร์ทไม่ติดอ่ามาดูเคสนี้นะว่าติดไหม ไป อ่าเครื่องติดนะแต่สั่นนะ กระดุด โอเค เครื่องสั่นนะเดี๋ยวเราต้องมาดูถอดหัวฉีดมาล้างทำความสะอาดนะทีละหัว อ่าสูบหนึ่งนะ หนึ่งหัวละ โอเคเดี๋ยวมาไล่ล้างหัวฉีดใหม่สี่หัวเลย กลับเครื่องเลย อ่าดูสายพานนะไม่มีดันออกมานะครับ โอเคสายพานประมาณนี้อ่าดันเข้านะ สายไฟกาวนะดูนี่ปกติมันจะต้องอยู่นี่ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะเนี่ยยึดจากนี้มันก็จะมีกาวตัวตัวตัวนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยเขาผูกรวมกันไว้ เนี่ยผูกรวมกันไว้ กาวมันไม่ได้ลงที่กาวตัวถังเลยนะ อ่าลอยลอยเลยเนี่ย อ่าไฟมันก็จะไม่พอนะเนี่ย เปลี่ยนกาวใหม่ อ่าเพิ่มกาวตัวนี้นะ อ่า เพิ่มกาวสายกาวหนึ่งเส้น หัวฉีดนะถอดออกมาดูแล้วหัวฉีดรอยเพิ่งเปลี่ยน เนี่ยหัวฉีดเปลี่ยนมานะแต่ว่าหัวฉีดนะมันเป็น อี ห้า นะครับเนี่ย เห็นไหม อี ห้า มันเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะตัวนี้ เนี่ย อี ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบรถตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะ ใช้ไม่ได้ ก็คือ มันค่าการฉีดน้ำมันไม่เท่ากันนะตัวนี้ อ่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าแล้วทำไมมันถึงแปลกๆที่สูบหนึ่ง ต้องเปลี่ยนหัวฉีดหนึ่งต้นนะ หัวฉีดนะเป็นหัวฉีดมือสองนะ อี สี่ นะดูให้เปรียบเทียบเนี่ย อี สี่ สองจุดสอง อี สี่ นะกับตัวนี้จะเป็น อี ห้า อ่าอันนี้ของของตัวหนึ่งร้อยสี่สิบ หลังจากเครื่องนิ่งแล้วนะเดี๋ยวเราก็มาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกนะอ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นั่นเอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่าติดเครื่องรัน ลงทะเบียนหัวฉีด อ่าปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ ระบบไฟ มาตรวจเช็คดูก่อนนะ ขึ้นหัวเผา เพราะว่าระบบไฟเขาต่อไว้นะ ต่อไว้ประมาณนี้ อ่า ไม่รู้ว่ามันช็อตไว้คืออะไรนะเนี่ยสายไฟ โพสขึ้นเกี่ยวกับหัวเผา อ่า แต่ดูว่าว่าจะลบออกไหมถ้าเกิดคาในกล่องก็แสดงว่ากล่องมีปัญหาปกติไฟตัวนี้จะขึ้นโค้ดนี้จะขึ้นยากมากนะ หลังจากรันเครื่องได้ที่แล้วนะอุณหภูมิอยู่ที่หกสิบเจ็ดองศาปกติหกสิบห้าองศาก็รันได้แล้วนะมาเดี๋ยวเรามาทำการลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะ อ่าปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะป้าย อ่าต้นที่หนึ่งนะ อ่าหนึ่งนะต่อไปต้นที่สอง อ่า ต้นที่สองกำลังปรับค่านะ อ่าเครื่องนิ่งแล้วนะต่อไปต้นที่สาม อ่าต้นที่สาม อ่านิ่งแล้วนะต่อไปต้นที่สี่ อ่าโอเคนะเรียบร้อย อ่า เครื่องมันก็จะมีเดินหอบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแปลกๆนะก็คือกล่องโค้ดค้างอยู่เกี่ยวกับหัวเผาลบไม่ออก อ่ากองอันนี้ก็สูสีเขียวแป๊ดเลย อ่าอาจจะต้องไล่ระบบน้ำมันใหม่นะ ถ้าดีเดี๋ยวลองดูอีกทีนะลูกค้ารีบจะใช้รถนะ อ่า อ่าโอเคนะอันนี้รันเครื่องอุณหภูมิปกตินะเก้าสิบหกองศาพัดลมทำงานรอบต่ำนะพัดลมทำงานรอบต่ำ อ่าดู อ่าดูทำงานนะเนี่ย ทำงานรอบต่ำ ประมาณสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีนะความร้อนที่หน้าปัดก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ อ่าอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ถือว่าปกตินะ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง เก้าสิบหกองศาลงมาเก้าสิบห้าแล้วนะดูพัดลมทำงานอยู่ อ่า เรียบร้อยพัดลมหยุดแล้วนะ โอเคเรียบร้อย ทำงานปกติ อ่า ลงมาที่อยู่ที่เก้าสิบสององศาตัดอยู่ที่เก้าสิบสามนะอ่าอันนี้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปลองวิ่ง test กันดูทีนี้ ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะ อ่ารถวิ่งอาการก็ปกตินะ อ่ารถวิ่งดีเลย อัตราการเร่งได้อยู่นะ อ่า ไฟที่หน้าปัดไม่มีโชว์นะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยเคสนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถขับมาดีๆแล้วก็ดับไปเฉยๆมีเสียงดังกุ๊กกุ๊กแล้วก็ สตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้นะจากที่ตรวจเช็คนะก็คือสายพาน timing รูดก็คือลูกรอกตัว ตัวตัวตามนะพลาสติกแตกนั่นเองตัวใหญ่ อ่าเป็นลูกพลาสติกตัวเก่า อันนี้ก็ มันเป็นตั้งแต่รุ่นแรกนะยังไม่เคยเปลี่ยนชุดสายพาน timing เลยมีปัญหานะอันนี้เราก็ได้ทำการ อ่าเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะ อ่าแล้วก็ กระเดื่องวาล์วทั้งหมดห้าตัวที่หัก ชุดสายพาน timing ปั๊มนงปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่หมดนะอ่าแล้วก็หัวฉีด รู้สึกว่าจะเป็น อี ห้า หนึ่งตัวนะอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น อี สี่ ของตัวหนึ่งร้อยสี่สิบนะ อ่าเปลี่ยนเป็นตัวหนึ่งร้อยสี่สิบพร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่าลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้ก็จบสวยๆไปเลยนะอ่า สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ